ลาบเห็ดปวก
ตามให้ปวก
ก้อยก้อย
เงินมาหลายร้อยแล้วเด้นี่
นั่นไปเสียเจ็ดร้อย
พัน
โง่ได้เอาตัวนี้
เอาละก้อยเห็ดกับก้อยซีนสร้างไงมันเรียกหยัง
ซ่อมเครื่องให้
เอามาเลยไปล้างมือไปไปคือวางสันเราไปโรงพยาบาลบ่
อือมันลง
ล่มบ่
มันเช้ามันเช้ากินข้าวเจ้าไงมาเที่ยงมากกินข้าวเหนียวอาเทียด
ยังยิ้มโดน
ยี่บรนเอาเอาดีไหมเพิ่นอยู่บ่เฮ้ยอยู่เนี่ย
มันพัดลงมาท่านบ่
ปล่อยเฮ็ดก่อน
อืม
เขามาแล้วก็ไง
เอาเอ๋ไปกิน
นั่งไกลๆปันเคยไหมเห็นว่าบันเนี่ย
มึงอย่าไปสู้โตนะมันสิตกเลยนะ
นั่งปัน
ของ
จับบ่
เคยไหม
ขาดยัง
ขาดเปรี้ยวมันมักเปรี้ยวอยู่เนี่ย
สม
นั่นมาแล้ว
บ่
มันนี่ขาดเปรี้ยวยังมันสม มันสมคัก
นั่นนั่นละเปรี้ยวนั่นละ
ๆมาค่ะมา
มามามานั่งปันเคยไหมล่ะเมียมา
มึงเป็น
สุกสุก
มึงก้อยเห็ดสิ
อืม
อืม
เอาจักบีดีวะ
ปันก้อยเนื้อเด้
มาเด้อ
ฮะ
มีบ่
นี่เรามาติ
นั่น
ไอ้ายมึงดองไว้
มันจะนอน
อิหยัง
ไอ้ายมึงดองไว้
บ่มันมันหนองมันบ่น่ะ
โอ้ มันเหลือสักเจอ
สดเลยบ่
เออ
โอ้ยกูกู
แล้วก็แดก ใช่พระเยซูมึงเนี่ย
เออทายอยู่
ของมาพระเยซูมึงแล้วก็
แรงมาก
เฮ็ดสมๆไหมพ่อใหญ่พ่อใหญ่มากสม
แตก โอ้ยกินโลด
มาขม
เจ้า
บ่กินล่ะ
อืม
สุดของ
กินสมแห้งหลายกูกับแล้วเข่านี่กูบังคับให้กินหน่อย
แล้วก็แต่มันตัวใหญ่นะ
บ่
อืม
มันติดมันไข่แล้ว
อืม
หืม
ไข่แล้ว
มามานั่งเลย
แต่มันเริ่มไข่
กินโลด
อ่า
น่ะ
ก็กินละ
ที่กินเอวกู
กินอีกเลยตัว กินได้ไหมไงกินจะได้ของบ่มีเจ้
เอา
ใครคือว่ากินเนี่ย
ตำบักฮง
อ่ามามา
ตำบักฮงสีมือมันยังคือเก่า
นึกออกบ่
อืม
อ่ะ
มันจกเข้าใส่อันนั้น
คุณ
บักได้ตำ
มาคู่
ไปละ
สีมือคือเก่าบ่
เขาไม่ใครจะเห็น
บักอ้วนหมดแล้ว
เอาหนุ่มเขายังไงเนี่ย
เออ แม่คิดเขา
เอามึงเอามาหยังอะกูว่าได้กินข้าวเหนียว
เจ้า ไม่ไงกินข้าวเจ้า
ว่า
อืม
อ่ะ
เอาดอก
จาน
เออ
ไม่ใจจาน
แก
อ่ะเอา
ว่า
เออมันแกกว่าเขาอ้อมอยู่
กินโลดแล้วบ่กินดอก เออ
บอกตักแตนมันใครอะตัวบ้านนี้
ไทยจนไทยออก
เอาแล้ว
นาวินกินอะไร
ของ
ใครมันคมขมตัวตั๊กแตน
มาเข้ามา
กินส้มตำ
อืม
แซ่บแล้วบักอ้วนต่ำนะ
กินส้มตำกินเลย เอาข้าวอ่ะ
อืม
อืมยกเอายกยกเอาอะ
อืม
อืมไม่ให้ตกเอา
เฮ้ยอ้วนลดนะเด้ออ้วนเด้อ
อืม
บัวทำกันกับลูกชายกูนี่แหละ
ลงทุนมาหลายกระโดด
เนี่ยไปดันหนาน่ะกูเฮ็ดหยังบัดนี่
ทำกันกับลูกชาย
ถอยมาพี่หากูพี่
ยับไปพุ่นยับไปหากตรงนี้
อย่าไปพูนอย่าไปหาป้าพูนอย่าไปทางพูน
ก็ซ้ำกันก็บักอ้วนกูเลยเนาะ
เอออย่า
เออ
กูว่าแล้วตัว
เหรอ
มึงอย่าสู้มึงอย่าสู้มา
ใช่กล้อง
เอาตอนตาไม่หันละ
เรียกไปเอาอันจานมาให้เขาหน่อยดิ
ไม่บวก
ยกเขาไว้บุญ
เจ้าบ่กินเจ้าก็เอาไว้ว่า
ไปโรงพยาบาลก็ถล่มเหรอ
กันเถอะลงมือบ้านช่วงเขาไป
เออ
แค่นี้ละกินเขาวก่อน
เบิ่งเนาะ ใส่โทษ
ไผโล
ไปโห
อะไรแบบ
อ๋อ
ตั้งแต่
กินก็กินไปตัวเพิ่นว่า
ให้มันคุยน้ำแหน่มันบ่มีหมู่
ไปลง มา
ที่โจรมัน
ไป มาไปห้องเครื่องป่าผม
กูกินเล่นอยู่กูตาแบบ
แค่ไปห้องเครื่องป่าผมไป
เออรับปับชาร์จแบตอยู่
เอา
เปิด
มันว่างอีป่ะ
มันก็ว่างดีแล้วมันคุยโอ้ย
หืม
หูขามันเป็นกัน
เนา
มันเป็นหยัง
กินเลยเนี่ย
หูมันบ่ดี
บ่
มันเสียเงินมาหลายร้อยแล้วเด้นี่
มือบ้านไปเสียเจ็ดร้อย
บ่
พันเจ็ดล่ะ
หมู่บ้านก็เสียอีกแล้ววะ
บ่แม่นพันหกอ่ะ
พันเจ็ดแล้ววะ
เป็นหยัง
แต่มันหูเนา
เยื่อหูอักเสบ
ใส่หูฟังอยู่ป่ะ
อืมหูอักเสบบ่บ่ได้ค่ะ
กี่หูมันหลายมันไปอาบไป
บริการหู
หลาย
ไปดูดออก
บ่ติดดอกไอ้เดี๋ยวกูไปล้างสอมดีกว่า
พี่จะได้รอเขาว่างมาเท่าเนี่ยตึงตึงตึงอยู่
ไปแกม
ร้านซ่อมก็เบิดหลายบาทแล้ว
มาต้องมาหาคลิปแล้วอีนี่ฟรีแล้ว
อยู่ร้านหาสิบก็บ่อัน
อ่าแล้วก็แล้ว
ติดข้าวเดียวเก้าติด
น้ำถ่วมหมูเทียมบ่
ไปโรงเรียนมันออกมาเทศเลย
หลายเดี๋ยวมันก็เป็นเดี๋ยวมันก็สิซื้อเทียนมาใส่ ไม่วัง
การบัวไปเรียกกันตะล่มมาละโหอยู่ป่ะจะเป็นสาวล่ะ
ไป
มวนมันเปื่อย
ใบบัวอันเจ๊
อืม
สาวใบบัวเป็นตาฮักเด้อ
นี่เราเลยบัวบักไข่มันมากกันบ่
เออเออ
อย่างนี้จะบานห้องหรอบ่
อืม
ไปเลี้ยงกันทะล่มแล้ว
มีจากวันแว้ง
รับหน่วยบ่
บ่
ผู้สาว
หมู่มันคนบันเปื่อยนั่นล่ะ
อืม
เขาบ่สะดวกมาส่งทั้งพี่เขาไปสะดวกไปส่งทั้งพู้น
เอา
มีรถรับส่งเลย
เออ
หาผักมันกินไหม
เนี่ย
ยำอะไรคือบ้าคือดอก
เบิ้งไปหามาให้
อย่าไปอย่าไปเห็น
มึงจะ
ก็เว้าซื่อๆหรอกก็บ่กินหรอกก็มีแล้ว
เออ เบิ่งซื่อๆ
ยำบ่ได้
เนี่ย
มีบ่
เอาอย่าง
เด็กไก่มันก็เอาไก่มากิน
ไก่กับไข่มันพัฒนา
เออมันกินได้มันอ้วนแล้ว
มึงเบิ่งอย่างเนี่ย
สปอยสปอยเกม
ตำบักฮุงบ่ได้
โอ้แซ่บตำบักหุ่งอ้ายกูซั่นบ่
บ่เผ็ด
มันบ่ได้จริง
บ่เผ็ด
เออคือจั่งมันขนใส่ขนใส่บักพริกมันบ่เผ็ดซั่นบ่
คุณอยู่มันตำบ่แหลก
ก็กระเบื้องน้อยบักพริกเนาะ
โอ
ๆยัวเอา
้
อืมมันตำแหลก
ยัวเอากินมัน
แต่มันตำแหลกมันก็เผ็ดนี่ตัว
เฮ็ดปวกนี่เจ้าหูหมองว่าจะได้ไปเอาวะ
อืม
จ้างเหยียบ
ฮะ
จ้างเหยียบ
อ๋อ
นี่แหละจังว่าซั่นเนี่ย
เดี๋ยวสิเฮ็ดอัน
จ้างเหยียบบอกวิ่งตัวน้องมันยังบ่บ่แหลก
เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปอันนั้น คลิปสัมภาษณ์อัน บอกอันหมู่ให้ปวกว่าอยู่หม่องไหนเขาสิบอกกันบ่วะ
บ่เขาบ่บอกมันหลอก
เฮ็ดคลิปเดี๋ยวว่าเรื่องที่ถามนะ
โอ
หมู่หมู่ให้ปวกอะนะ
๊ยเขาบ่บอกดอกมึงก็ไปถ่ายเอาแต่บักเปียกพี่ว่านั่น
สิเฮ็ด สิเฮ็ดเป็นสิเฮ็ดเป็นหนังสืออันกลุ่มให้ปวกไว้ลงแผนที่วงวงไว้
มึงรู้บ่วะ
เขาจ้างบ่บอกมึง
จ้างก็มาบอกมึง
ขนาดแม่กูเทียกูยังบอกดิ
อืม
ไปบอกว่าอยู่หัวหน้าเจ้าน่ะเจ้
เออ
เป็นความลับเหรอ
เก็บอยู่หั่นล่ะบัดรุ่นมาบัดบัดฮู้เห็นบ่อยู่นี่นี่หัวลงบาดนี่ว่าแต่ว่าไผฮู้ว่าอั่นออกไปเฮ้ยแต่ผู้ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
ข้างทางเนี่ย
เออ
มันย่ามเก็บเรื่องรีเก็บพร้อมบ่
มันแม่นมันสิออกเสมอไป
ก้มอย่างดีวะ
เออมันบ่แม่นอืม
แล้วกันแล้วก็ไม่ใช่แอว
มันใช่ผ้าเด้
แต่โมนี่ไปเบิ่งหมู่บ้านนี่
นุ่งผ้าแดงๆกว่าไปหวานนี่ ไปเก็บ
มึงว่านมาเท่าไหร่วะ
อืม
ไปเก็บอยู่ไม่ใช่เรียเอิ้น
เจ้าหนีเขา
มือในบ้านเหรอ
อืม
มื้อนี้มันไปเก็บใหม่ตัวนี้มันไปกินเห็ดใหม่ตัวนี้
มันไปเก็บไม้ตัวนี้
อืม
เมื่อเมื่อวานเขาเอาขายไป
ขายเบิดอะ
โอ้ย
โลจังหวะแล้วโลจักบ่อยเลย
สามร้อย
อืม
แม่นน่ะมันเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไป
บ้านเขาขายสองร้อยหนึ่งกูเอาไปขายสามร้อย
เจ้าคือดวงดีเลยอะกูคิดอะไรกูขายมาสามร้อยกว่า
อยากขายแพงเนาะอยากได้หลายเนาะกูก็ว่าเนาะ
อืม
เขาก็เลยขึ้นราคาน้ำบ่
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ไผสิขายได้
บ่ว่าปกติเขาก็ขายสัก
เขาเขาขายสองร้อยบาทนั่นสองร้อยผู้นังคน
อืม
เอาอันนั้นแม่นะ
ก็ขายร้อยหนึ่ง
เอาอย่าง
เอาเข้าไปไม่ใช่เอาไว้นะ
อืม
กินนี่แหละเออไม่กินเขาวกินอะไรไม่เขาวกินเด้อ
แม่น
กินกับกินดีนี่นั่นคือบ่กิน
อืมนี่ไง
เราก็กิน
บ่
เรากินอยู่แม่นว่าเราบ่กิน
บ่ ได้กินอีหลี
โอ้ยข้อยก็กินดีไว้กูคน
เออมีกวางนั่งกินเขาวแน่น่ะนั่งเนี่ยมีกวาง
บ่ ตัว
นั่งฟัง
บ่บอกเลยมันเถอะ
มีของกี่ตัว
ว่าอย่างว่าอะไรอย่าง
สิบแปด
ไม่ลองดีตัวไว้
หนึ่งแปด สามในบักยุ่มสามใน
นั่นบอกเนี่ยเพิ่นให้เอามาปลูกก็นึกว่าหาซื้อเลขนะ
เนาะแนวไอ้ผู้ฝันก็ว่าบอกเลขข่อยในที่เพิ่นว่า
เออ
เออ
อืม
บ้านนี้ค่ายในบักยุ่มให้สามเม็ด
สามเมตร
มึงก็บ่กินน่ะกู
ใส่เกียกระดาษอัน
ไปกินเดี๋ยว
ใส่เกียกระดาษอันซื้อของ
อืม หัวนี่บ่ออกหัวหน้า
งวดหนะ
อืม
นายเรื่อยดิ
อืมมันเสียน้ำอีกเลย
มาอีก
บ่แน่แหล้ว
แต่ยังว่าผีหลอกเนาะ
บ่ทันแน่เดะ
หนึ่งแปดมันเป็นคนบอกเองป่ะ
ยังแปดผีหลอกว่ะไปขอฟันอยู่ใหญ่
หนึ่งแปดสาม
แต้ม
แต่
บ่นี่กวางไง
มันก็หามาเหรอมาทำ
เขาสิขาย
ว่า
เขาสิขายที่ม้วนกูได้หน่อยอะ
เขาสิขายมูลกูได้หน่อย เขาว่าเขาสิขายมูลกูได้หน่อยเห็นไหม
ม้วนเจ้าอยู่
เอาโทรศัพท์คุยกับมันเรื่องอีนั่นวะบักกันนั่นบอกกับมัน
เขาคือหูอันคือหูว่ามูลเจ้าว่าซั่นจะมีมูลอยู่สมบ่ว่าซั่น
อืม
อยู่วังแล้ว
ฮะ
อยู่วังแล้วตายใจนั่นม้วนเรา
ดีป่ะ
เฮียนหลังอะ
อยู่เฮียนหลัง
อ๋อ
มันแม่น
ขายยังไงคนอยู่ยังบ่มีอยู่
มันแม่น
บ่แล้ว
เขาสิขายไว้แต่
อืมเขาก็ม้างออกเนาะ
บ่เดี๋ยวบอกเพิ่นจะบอก
ไอ้โป้งเบิดปัญญาเหรอ
เขาว่าทันม้างแล้วบ่
ขาดทุนเที่ยงกูขาดทุน
บ่
คุณเรียนเจ้าขัดออกมา
ขาดแล้ว
ผมลองสตาร์ทเลยเด้อ
หาเฮียน
อืมคนแห้งเนาะ
เจ้าอย่าไปตัด มันย่านมึงได้ตัด
โอ้ย
เออ
กูยอมบ่ได้วะ
นั่นปุ๋ยเมื่อวานแล้วเบิดแล้วนะยังแต่ไปตัดให้
บอกมึงเอาเครื่องนั่นไปตัดมันตัดแล้วมัน
บ่
ขี้ข้านเอามาส่ง
บ่ต้องไปซ่อม ข้านซ่อมไอ้ยบ่ต้องเอาไปซ่อมนะเอาเครื่องนั่นไปตัด
บ่ต้องตัดดอก เดี๋ยวเขาไปตัดให้อยู่เขาท่านบางเขามันก็สิอัน
อืม
ก็ใหญ่ไว้แต่ละมันใหญ่ล่ะมันตัดบ่ได้ระวังปานใดล่ะล่ะบัดมันตัดได้จืดจืดไปเลย
มันอันนั้นจังไดวะนี่
อิหยังวะกูบ่ผิดวะ
เพราะว่ามันใหญ่ท่วมหัวแล้ว
ตัวนั้นมันยังมีโชคตัวนี้คือบ่มีโชค
ตัวมันสี่จังหวะเลย
ตัวนี้มันสองจังหวะบ่
แล้วก็เอามาหูนำหรอกเรื่องจังหวะ
ยอมบ่ได้วะ
บ่ต้องตัด
สวิตช์มันอยู่ไส
มันพ่ายมามันติด
มันดึงบ่ออก
เออ มันก็พายมาสู่เทื่อนั่นล่ะมันก็บ่ติดจักเทื่อ
ทำทา ทำทาว่าติด
เออ ออกมาอันจั่งสิบ่ได้นั่งขายของมันคร้านนั่งขายของมัน
บ่
มันทำตาหาอันไหนมาเตี้ย
เออ
หาเวียกทำทาว่าไปหาเฮ็ดเวียก
เออ เออ ไม่ใช่แหละว่า อันเป็นตากูเอาอันยูเรียหว่านแต่พร้อมกันกับบักเก่งซะเด้อมันบ่เขียวของกู
เกี่ยวบ่อยู่นี่
มันงามแล้วล่ะ
เออมันเริ่มเขียวแล้วเริ่มอันนั้นขึ้นแล้ว
มันบ่ทันพอมันบ่ทันพอกรีดว่าอย่าง
ก็สิว่างถิ่มตัวอย่าง
ฮะ ยะยางบักฟูนี่ล่ะ
ยังไง
โอ้
โอ้ยเขาก็กรีดจนว่าเต็มโปเต็มโปพะแห้ง
ยเขาก็ขีดจนบ่
บ่
ล่ะ จนว่าล้นโปล่ะ
เดี๋ยวจะสิคนปลูกไม่เห็นตัว
เออ
โสกินข้าว
นั่งสองปลาบ่
อืม
ออกทั้งขีดทั้งของ
มาเรื่อย
ก้อยโสกันดี
อยู่ปอยู่ปสามหรือปสี่วะเนี่ย
ก้อยเห็ดปวก
ปสาม
ซื้อซื้อก้อยซื้อต้มซื้ออันนี้ทอดตะกะแตนแซ่บเลยมึงเลย
ใช่ป่ะ
แซ่บๆเด้อมึงเอ้ย
อืมมันมาเดี๋ยวมึง
บ่เบิ่งดอกมันจะ
ไม่ใช่
เอา
ปากมัน
อ๋อกินแล้วก็อิ่ม
ถอดผ้าบูล่างว่าเฮ็ด
มันบ่ได้หรอกกูบอกว่าบ่ต้องไปเด
ตัว ตัวข้อมูลมันมันต้องกินด้วยตัวขวด มันจะมีมัน ไม่แม่นไหมโอ้โหตาย
เปิดก็ได้ไอ้ปิดก็ได้โอ้
เครื่องตัดหญ้า
หนึ่งสอง
เครื่องตัดหญ้ามันเจอคนขี้คร้าน
แม่นแต่มันกิน
กับบักอ้วนนี่ล่ะ
มันไม่ได้คือเปิด
มึงเบิ่งพุงมันติล่ะ
จำกันก็ว่าขึ้นละ
งาน
เออมึงเบิ่งเกี่ยวพุงมัน
จำกันก็ว่า
สวัสดีครับ
คนรัสเซีย
อืม